กล้องยังไม่เปิดเลยมีน้องส่งข้อความแล้วนะ
ท้ากินข้าวแกงกะหรี่2 กิโล
ให้เวลา2วันมาฮะแอบตื่นเต้นนะ2โลกับ15นาทีมันไม่ได้ฟังดู impossible ปากเก่งนะ อยู่ตรงนี้ละ ตาย
แฮชแท็กเคมีต้องอดทน
เรียนเคมีกับพี่เคนได้แล้ววันนี้ที่ On Demand ครบ เคลียร์ ไม่น่าเบื่อ อ้าวสวัสดีครับ วันนี้เปิดช่องใช่ไหมวันนี้เป็นวันคลิปเปิดช่องนะครับผมนะของ YouTube ของเรานะครับผมก็วันนี้ภารกิจนัดพี่ว่าจะไปซื้อเสื้อผ้างานแต่งพี่เต้ย ฮะ
กินข้าวมาร้านอาหารแพง
จะให้รีวิวเหรอฮะ อ๋อเป็นรายการรีวิววันนี้ให้รีวิวแหละฮะได้หมดเลยไทยจีนญี่ปุ่นนะครับผมนะอาหารหมาอาหารคนรีวิวได้หมดเลยนะครับผม
วันนี้มีน้องส่งข้อความมาว่าอยากท้าพี่
ช่องยังไม่เปิดเลยมีน้องส่งข้อความแล้วนะฮะ
มีน้องส่ง inbox มา
inbox มาทางช่องทางอื่นที่ไม่ YouTube ว่าไงครับ
ว่าอยากให้พี่เคนลองท้ากินข้าวแกงกะหรี่2 กิโล
ให้เวลา2วันมาฮะ
วันเดียว
2 กิโลนี่เยอะไหม
ไม่รู้นะรู้สึกว่าอยู่ได้แหละใช่
<laughs> 2 กิโลมีจำกัดเวลาไหม
5 นาที
น่าจะคล้ายๆกินบุฟเฟ่ป่ะบุฟเฟ่ปกติเรากินกัน2โลไหมเวลากินบุฟเฟ่หนักๆ2โลไหมถึงไหม บุฟเฟ่ไม่กิน3ขีดป่ะ ใช่ไหมคือที่ถามอะคิดว่าคือทำไม่ได้หรือคิดว่าทำได้ คิดว่าทำไม่ได้อร่อยไหมสำหรับเขาอร่อยไหม อร่อยร้านไหนร้านไหนคือ challenge นี่เป็น challenge ของเราหรือ challenge ของร้านเป็น challenge ที่เราตั้งให้พี่หรือว่าเป็นร้านเขามีอยู่แล้ว
ร้านเขามีอยู่แล้ว
อ๋อแพงไหมช่องเรางบน้อยนะน้องไม่ค่อย subscribe กันงบน้อย
ก็นี่ไงถ้าพี่ทำได้กินฟรี
อ๋อหนูออก
พี่ออก
<laughs> ไม่ถ้ากินฟรีกินฟรีคือร้านออกให้เหรอหรือว่าหนูออกให้
ถ้าพี่ทำได้คือร้านกินฟรีเลย
อ๋อถ้ากินไม่ได้อะเสียเงิน อ่ะได้ แล้วเดี๋ยวไปซื้อเสื้อผ้าต่อ โอเคได้โอเคพานำไปร้านไหน
ถ้าวันนี้พี่ทำได้ขอยอด sub ได้ไหม
อ่ะขอยอด sub นะเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็อย่ากรอไปข้างหน้าใช่ไหมเพราะบางคนอาจจะมีการกรอไปข้างหน้าไงว่ากินสำเร็จไหมไม่สำเร็จไหม15 นาทีกับเท่าไหร่นะ2 โล น่า จะลุ้นนะโอ้15 นาทีมันก็แอบเร็ว
ใช่กินข้าวมาอย่างนี้
กินข้าวเที่ยงมานิดนึง
เอ้ยได้อยู่
คือตอนนี้จะไปใส่ซื้อเสื้อผ้างานแต่งงานพี่เต้ยไงก็เลยแบบว่าไม่อยากให้พุงโผล่ก็เลยกินมาน้อยแต่มาตายก็คือ วันนี้สลายร่างทั้งหมดนะครับอ่ะลองดู พาไปไหนนี่หรอ เดี๋ยวดูเมนูปกติเขาก่อนเพื่อจะเปลี่ยนใจ <laughs> จริงร้านนี้เดินผ่านหลายครั้งแล้วนะ
อยากกินใช่ไหม
อยากกินแต่ไม่ได้อยากกินเป็นโลโล <laughs> คือร้านนี้เป็นคนมา challenge บ่อยอ่ะ
ใช่หนูจนเต็มฝาผนังเขาเลย
โอ้ นี่เขามา challenge ใช่ไหม
ใช่
อ่ะลองดูเมนูที่กินนี่มันจะมีแบบว่าไข่ไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นเมนูแบบ plain ๆเลย
เป็นเพนๆเลย แต่หนูว่าพี่อ้างตัวเองได้
ใช้แอดเหรอ
พอเถอะ
อ๋อนี่ไง2 โลนี่ไงนี่เขามีอย่างงี้เขามีอย่างงี้ เขามี2 โล4 โล6 โล8 โลก็คือ2 โลเนี่ยต้องกินให้หมดภายใน15 นาทีเขาจับนาฬิกาป่ะหรือเราหลบซื่อสัตย์
มีนาฬิกาตั้ง
อ๋อนาฬิกา หรือว่า4 โลดีอ่ะ4 โล30อย่าเลยเอาอย่าเลยโอเค อ่ะ ลองดูแล้วแต่เขามีเมนูอื่นนะแต่ว่าอันนี้เพื่อยอด subscribe ของเรานะครับผมอ่ะเดี๋ยวสั่ง อาหารครับ อันนี้มันเลือกรสชาติได้ไหมหรือไม่แบบเดียว
เลือกได้ค่ะมีหมูกับเนื้อนะคะ
อ๋องั้นเอาหมูครับอันนี้เลย2 โล ครับผม อ่ะลุยระหว่างรอน้องก็ subscribe ก่อนได้นะครับส่วนตัวเนี่ยน้องคิดว่าทำได้ไหมน้องลองคอมเมนต์ข้างล่างก่อนนะครับอยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งก่อไปทางข้างท้ายถูกไหมเพราะว่าถ้าก่อไปทางท้ายน้องจะรู้ว่าราคาคุยนะคือมั่นใจหรือมั่นหน้า <laughs> แอบตื่นเต้นนะแอบเต้นว่าจะทำได้ไหม คือมันก็เหมือนกับการเรียนวิทย์นะคือมันไม่ได้ท้าทายจนแบบเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม2 โลกับ15 นาทีมันไม่ได้ฟังดู impossible แต่มันก็ไม่ได้ดูแบบว่าได้แหงเหมือนเคมีสามัญนะฮะเคมีสามัญ90อย่างเงี้ยมันก็ฟังดูไม่ใช่ถึงขั้นว่าเป็นไปไม่ได้ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ <laughs> แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าทำไม่ได้เลยใช่ปะ Strategy นะครับก็คือเรามีเวลา15 นาที15 นาทีเนี่ยพี่ได้แบ่งเป็น5 5 5ปากเก่งเนาะ <laughs> จะเป็น5 5 5นะครับแล้วก็5นาทีต้องเก็บ1ใน3 5นาทีเก็บ1ใน3แล้วก็5นาทีเก็บ1ใน3จนครบ15นาที
ค่ะพร้อมนะ หนึ่งสองสาม แฮชแท็กเป็นคนเคมีต้องอดทน
เรียนเคมีต้องเรียนใครครับ
เคมี
เกี่ยวข้องอันนี้ไหม ช่วงแรกเดี๋ยวช่วงหลังช้าเคยเรียนไหมอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี ความเข้มข้นต่ำลง อยู่ตรงนี้ละ อมเข้าปากนับไหม <laughs> อมไหมไม่กินได้ไหม โอ้ ตาย นิดเดียวเองอ่ะ
แต่พี่เก่งมาก
มันไม่ไหวเนี่ยไม่ไหวจริงกินไม่ลงเอง ถ้ากินอีกนิดนึงคือต้องแบบอ้วกมาแน่นอน ขอกำลังใจได้ไหม รวมหมดเวลานะเหมือนเวลาน้องทำข้อสอบไม่ได้ครับ
ใช่
พลิกไปพลิกมาพลิกเจอโต๊ะจนเจอโต๊ะแล้วพลิกแล้วพลิกอีกนะ ออกก่อนต้องสอบก็ไม่ได้ ไม่ไหวเนี่ย
แล้วปล่อย
ยอม
เรียน30 วิเป็น
ไม่รับประกันมันลุกขึ้นมาแล้วจะไม่อ้วกนะ
รีวิวหน่อยเป็นไงอร่อยไหมอร่อยไหม
คือมันอร่อยถ้ามันไม่มันกินแบบพอดีอ่ะใช่ไหม มันความรักอะน้องความรักต้องช้าๆความรักต้องพอดี นะฮะเหมือนการไทเทรต หมดเวลา พ่ายแพ้ให้กับ2 โล พ่ายแพ้
ขอบคุณค่ะค่ะ
พ่ายแพ้
ตอนนี้คืออยู่ตรงไหนส่วนร่างกาย
ตอนนี้คือแกงกะหรี่ตรงนี้ละ แล้วมันใช้พื้นที่โรงเรียนลำไส้ใหญ่แล้ว
อยากฝากอะไรถึงน้องๆ
คือตอนนี้น้องสงสัยว่าช่องเราเนี่ยมีอะไรบ้างน้องรู้สึกว่าคลิปแรกที่เราออกไปเนี่ยไม่มีสาระอะไรเลยถูกไหมฮะแต่ว่าจริงแล้วดีไซน์ของช่องเนี่ยมีเป้าหมายว่าพี่อยากจะให้น้องได้ ความสนุกเนาะแล้วก็มีสาระด้วยแล้วจะเอาคำถามเคมีที่โดนถามบ่อยๆแล้วก็ทริคสนุกๆครับที่เกี่ยวข้องกับเคมีแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์เชิญให้พี่ไปเงี้ยนะครับแล้วน้องจะได้แบบว่าเปิดประสบการณ์เนาะเพราะบางทีเราไปกองถ่ายบางทีเราไปพิพิธภัณฑ์บางทีเราไปวัดอย่างเงี้ยครับน้องจะได้มีโอกาสได้แบบว่าไปที่น้องไม่เคยเจอมาก่อนนะครับผมก็ฝากฟังเอาไว้นะครับเอาพอไว้อยู่นะ
สภาพต้อง
นะครับผมนะก็ ฝาก ช่อง พี่เคนนะครับ Official กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe นะครับสัญญาว่าจะไม่ลงคลิปจนน่ารำคาญนะครับผมก็เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ดีกว่านะครับแล้วก็เสร็จปุ๊บจะไปซื้ออีโนนิดนึงนะครับผมโอเคครับอ่ะไปจ่ายตังค์ครับเดี๋ยวหาว่า ร้านไม่ได้สปอนเซอร์นะครับเพราะคนสงสัยว่าร้านสปอนเซอร์หรือเปล่านะครับผมนะเพราะถ้าร้านสปอนเซอร์จะไม่มีแรงฮึด นะครับ ไปครับ ไม่ได้กินฟรี <laughs> ครับผม เดี๋ยวผมไปฝึกมาใหม่ โอเคโชคดีครับโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ กลับหน้าชั้นใหม่นะคะ
ขอบคุณครับ ในที่สุดภารกิจวันนี้ก็ fail นะครับ fail ไปนะครับผมแต่ว่าอย่างพี่เบิร์ตบอกนะครับว่าไม่แข่งยิ่งแพ้นะครับผมไม่แข่งยิ่งแพ้นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเคมีสามัญไม่ได้100เต็มแต่ว่าเราก็อาจจะได้สัก90ไหมให้90คะแนนไหมน้องๆน้องๆคิดว่า วันนี้พี่ได้สักเท่าไหร่นะครับก็ฝากนะก็เดี๋ยวตามก็วันนี้ฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเราด้วยแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็พี่จะเอาคลิปทั้งที่มีสาระในส่วนของเคมีที่เป็นทริคในการทำข้อสอบต่างๆนะครับสำหรับน้องๆที่อาจจะไม่ได้พิเศษกับพี่หรือเรียนแล้วก็มาทบทวนกันได้นะครับรวมถึง challenge ต่างๆที่จะมากันต่อนะครับผมแล้วก็ฝากช่องพี่เคน Official ในอ้อมอ้อมใจด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ หลายคนอาจคิดว่าเป็นช่องไร้สาระแต่ว่าอันนี้คือเรามาทำเพื่อที่น้องจะได้แบบเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะเพราะว่าบางทีเจอพี่แล้วอาจจะรู้สึกว่าเครียดใช่ไหมฮะเรียนแล้วก็เครียดก็เลยแบบเปลี่ยนบรรยากาศมาบ้างทั้งที่เราสอนคอร์ส Up Skill ไม่จบนะครับผมนะแต่ว่าน้องสมัครเรียนได้แล้วนะครับน้องสมัครเรียนได้แล้ว
สมัครที่ไหนคะ
ช็อปออนไลน์ on demand ที่สอนอยู่ on demand นะครับผมเพราะเราไม่ได้โฆษณา on demand เลยนะครับโอ้พระเจ้าจอร์จแต่เรียนพี่เคนเนี่ยความรู้100เต็มเลยแต่ว่าทำได้ก็ต้องถอยลงมาหน่อยตามการฝึกฝนถูกไหมครับแต่ว่าความรู้ทั้งหมดที่เป็นเคมีเดี๋ยวเอาไม่ขายเคมีแล้วไม่คุยแล้วนะ ยังไปสมัครเรียนได้เลยไม่ต้องคิดเยอะ